สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกี่ยวกับรถจักรยานพับนะฮะยี่ห้อ Kaze รุ่นมาชินะครับ Kaze มาชิคันนี้ถือว่าเป็นรถคันแรกนะฮะที่ผมตั้งใจจะซื้อ แต่ถามว่ามันตั้งใจจริงไหมมันก็ไม่เชิงตั้งใจมากนะฮะด้วยโปรโมชั่น 12/12 เป็นเหตุนะครับ มันก็เลยทำให้ผมได้รถจักรยาน Kaze มาชิคันนี้มานะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไอ้ Kaze มาชิคันนี้มันมีอะไรดียังไงคุ้มค่ายังไงบ้างนะครับเอาเบื้องต้นนะครับ มาชิเนี่ยมันแปลว่าเมืองในภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้รถคันนี้มันก็เลยเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับการใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับ ซึ่งรถพับอะเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นรถที่สำหรับใช้ในเมืองนะฮะคล่องตัวสามารถพับเอาขึ้นรถไฟฟ้าไปไหนมาไหนได้ค่อนข้างสะดวกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบของรถคันนี้ก่อนดีกว่านะครับมาชิคันนี้นะครับเป็นรถตัวถังอลูมิเนียมอลลอยนะครับขึ้นรูปด้วยระบบ hydroform นะครับรูปทรงสวยทีเดียวนะครับมีเหลี่ยมคมชัดนะครับอะไหล่ที่ให้มานะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆเนาะนะครับมาชิคันนี้นะครับเขาจะให้ชุดขับเคลื่อนเป็น L2 A7 นะครับ10 speed นะครับเฟือง 11/34 นะครับเฟืองใหญ่สุดจะมีขนาดถึง 34 ฟันเลยนะครับวงล้อ 20 406 นะครับเป็นกระทะขอบสูงเล็กน้อยนะครับไม่ถึงกับขั้นสูงมากแต่ก็โอเคนะครับสำหรับการใช้งานปกตินะครับยางให้เป็นยาง CST มานะครับ CST ตัวนี้นะครับอาจจะเป็นตัวที่ราคาย่อมเยาสักหน่อย เพราะว่ามันสามารถอัดลมได้แค่ 45 ปอนด์แค่นั้นเองเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับอาจจะทำให้แตกได้ถ้าในกรณีสายซิ่งนะครับต้องการความเร็วหน่อยนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนยางที่สามารถรับแรงอัดลมได้ค่อนข้างเยอะกว่านี้หน่อยนะครับเป็นยาง 20 406 นะครับขนาด 20 คูณ 1.5 นะครับชุดจานล่ะให้อะไรมาชุดจานให้ของ Pro Wheels นะครับ Pro Wheels ชุดนี้นะครับ Pro Wheels OC นะครับขนาด 48 ฟันนะครับใบจานก็ถือว่าสวยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการความแรงมากกว่านี้นะครับอาจจะอัพเป็นจาน 53 หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับขาจานขนาด 170 นะครับนะดีดูตัวถังกันนะครับความกว้างของดุมหน้า 74 มิลนะครับ เป็นระบบดิสเบรกมาให้เรียบร้อยนะครับซี่ลวด เอ๊ะมีกี่ซี่เรามานับกันตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ แต่ผมว่าดูแล้วน่าจะถี่เหมือนกันล่ะ นะ เอาละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 ซี่นะครับ วงล้อ 28 ซี่นะ มือเบรกให้อะไรมาก็เป็นมือเบรกธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ถามว่าประสิทธิภาพการใช้งานดีไหม ผมว่าโอเคนะ ตัว body เป็นโลหะนะครับ เป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนี่แหละ นะครับ ใช้งานได้โอเคเลยทีเดียว นะครับ ระบบพับตัวนี้พับง่ายนะครับ ไม่ยาก นะ แค่ง้างขึ้นแล้วก็กดลงนะครับ แต่ผมจะตั้งไว้แข็งนิดนึง นะ ส่วนตัวนะครับชอบอะไรที่มันแน่นๆหน่อยจะได้ปลอดภัยนะครับ มือเบรกข้างนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอย นะครับ มือจับล่ะ มือจับก็จะเป็นรุ่นมีระบบพับแขนหน่อยนะครับ ตรงนี้แล้วแต่คนชอบของผมสำหรับมือเบรกสำหรับมือจับเนี่ยยังไงก็ได้ จะมีตัวล็อกหรือไม่มีตัวล็อก ผมใช้งานได้หมด นะครับ หลักอานตัวนี้นะครับ เป็นหลักอานติดรถเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ขนาด ที่เขาปั๊มมาเนี่ยก็คือ 34.0 นะครับ แต่ถามว่าใช้ 33.9 ได้ไหม ก็ใช้ได้ครับ ปกติของ Dahon นะฮะ เราจะเปลี่ยนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหา นะ โซ่ ผมดูแล้วในทีแรกคิดว่าเป็นโซ่ไก่กาธรรมดา เขาให้โซ่ SUMC มาเลยนะครับ SUMC เนี่ยถือว่าเป็นโซ่ที่ ค่อนข้างทนทานทีเดียวนะครับ เพราะ feedback เดิมของ SUMC เนี่ยจะเป็นโรงงานที่ผลิตโซ่สำหรับงานอุตสาหกรรม นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องความทนทานผมเชื่อว่าโอเคอยู่แล้วนะครับ บันได ก็ให้เป็นลักษณะบันไดพลาสติกธรรมดานะครับ ถ้าใครต้องการอยากจะเปลี่ยนให้มันแข็งแรงขึ้น หรือลูกปืนลื่นขึ้นก็เปลี่ยนได้นะครับ เป็นบันไดพับได้ปกติ เหมือนกับรถพับทั่วไปนะครับ บีบแล้วก็กดลง กดลงกดขึ้นใช้ได้หมดนะครับ อันนี้ก็พับได้ปกติ นะครับ กางออกมา พอดีมันยังใหม่อยู่ก็เลยแน่นนิดหน่อย นะครับ เรียบร้อยนะ จุดพับมีตัวล็อกเรียบร้อย นะครับ จะพับก็เปิดตัวนี้ขึ้นนะครับ ดึงมันออกมานะครับ ดึงก้านมันออกมา มันก็จะ พับได้นะครับ ล็อกให้เรียบร้อย นะครับ มาถึง ตัว พับชุดคอหน้า ก็จะเป็นสลักล็อก ตัวนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นะคือตัวนี้ถ้าเกิดตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้มันก็จะล็อกอยู่ แต่ถ้าเกิดเราจะพับเราก็ต้องดันตัวนี้ขึ้น แล้วก็ง้างมันออกมานะครับ พับแล้วก็ง้าง เดี๋ยวผมเปลี่ยนมือนิดนึง ดันแล้วก็ง้างมันออกมามันก็จะพับลงมาได้นะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่พับเนาะ นะนี่นะครับอันทีนี้เรามาดูดิสเบรกกันนะครับดิสเบรกก็เป็นลักษณะ ตัวธรรมดานะครับใบดิสขนาด 140 มิล นะครับใบดิสขนาด 140 มิล ตัวแท็บตรงนี้ เดี๋ยวผมขยับมาหน่อยโอเคแท็บตรงนี้นะครับตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 74 มิลมาตรฐานนะครับน็อต2ตัวตัวนี้นะครับ นะส่วนตัวชุดล็อกคาลิปเปอร์ที่ผมลองวัดดูความกว้างน่าจะประมาณ30 กว่ามิล นะครับชุดคาลิปเปอร์ตัวนี้จะประมาณ 30 กว่ามิลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครต้องการจะอัปเกรดให้เป็น ดิสระบบน้ำมัน ผมว่าก็สามารถทำได้นะหรือถ้าเกิดจะไปใช้ในแง่ของดิสที่เป็นระบบเขาเรียกว่าเคเบิลน้ำมันนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะใครต้องการจะแต่งเพิ่มอะไรยังไงนะครับนะชุดกะโหลกนี่ ให้เป็นกะโหลกกลวงมาเรียบร้อยเลยนะครับรถ ราคาขนาดนี้แต่ผมยังไม่บอกราคานะว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่า ผมรู้สึกว่าราคามันคุ้มค่ามากๆเลย นะครับกับ อะไรที่ได้มานะครับถ้า ไม่คิดอะไรมากซื้อมาใช้งานปกติเลยผมว่าโอเคเลยอะนะนี่แหละคือสาเหตุที่มันทำให้ผมตัดสินใจซื้อเจ้า Kaze Machi คันนี้เพราะราคามันโดนใจมากๆทีเดียว นะครับอ่ะอันนี้เราให้ เห็นในสภาพของรถทั้งคันเนาะว่ามาชิเป็นยังไง นะครับข้างหน้านี้ผมมาใส่อุปกรณ์เองเนาะ สีมันจะออกแนว ตอนสั่งอ่ะเขาบอกว่าสีทรายผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คำว่าทรายของเขาเนี่ย มันจะออกแนวไหนแต่เท่าที่ผมเห็นน่ะมันจะออกเหมือนกับเป็นสี เขียวๆอ่อนๆอมเทานะครับเป็นลักษณะแนวสีด้านนะครับมาชิรุ่นนี้จะมีสีด้วยกันทั้งหมดตอนที่ผมสั่งนะมันมีอยู่ประมาณ4สีนะครับแต่ผมเห็นสีนี้ปุ๊บมันดูสวยดีอ่อนๆดีสบายหูสบายตาดีนะครับก็เลยเลือกรุ่นนี้มานะครับเอาละทีเนี้ยจะมาถึงที่ผมจะบอกราคาของเจ้ามาชิ ตัวนี้ละ นะครับ อุปกรณ์ระดับนี้นะครับให้ดิสเบรกมาด้วยเท่ากับว่าซื้อมาปุ๊บ พร้อมขี่เลยเนี่ย นะครับคุณคิดว่าราคามันน่าจะอยู่เท่าไหร่ ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะต้องตีความว่าโอ้โหมันน่าจะระดับ เกิน 14,000 เกิน 15,000 ถึงขั้น 17,000 ไหม นะครับกับรถยี่ห้อคาเซ่นะครับแบรนด์คนไทยมาตรฐานญี่ปุ่นคันนี้นะครับ ราคาจริงของมาชิคันนี้ มันอยู่ที่ 11,500 บาท อันนี้คือราคา original เขานะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ย เขาจะมีส่วนลดอยู่นะครับ อันนี้ผมซื้อได้มาจาก Shopee นะครับ ผมซื้อมาได้ในราคา 11,300 บาท นะครับ แต่ถ้าเป็นโปรโมชั่นในส่วนของช่วง 12/12 มันก็จะมีโปรโมชั่นลงไปอีก นะครับ เหลือ ไม่ถึง 11,000 นะครับ ที่ผมเห็นราคานะครับ เหลือไม่ถึง 11,000 มันก็เลย ผมว่าคุ้มนะ กับราคาระดับนี้ นะครับ ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ